เป็นบิวกิ้นน่ารักขนาดที่ผมเชิญว่าบิวกิ้นมารายการพี่ได้ไหมรายการพี่ชื่อว่า Piano and I นะ แต่พี่ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
เขามาตั้งแต่ อี พี แรกมาตั้งแต่ยังไม่มีใครรู้ปกติเราเวลาเราเชิญใครเราต้องส่งแบบ reference มาให้ว่าโอเคครับรายการเป็นแบบนี้นะครับ
รายการเป็นแบบนี้ค่ะค่ะ
เขาไม่ได้ถามเลยเขาบอกว่าไปครับพี่พี่ชวนผมไปครับ
โอ้โห
พี่โตมาอัดเปียโนนี่แบบ พอคุยเรื่องแบบอะไรต่างๆพี่โตบอกว่าส่งสติกเกอร์น่ารักอย่างเดียว คือแบบถ้าถ้าเป็นเหมือนกับว่าขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยพี่โตเขาน่ารักแล้วก็ช่วยตลอดขอบคุณพี่โตมากขอเสียงให้พี่โตด้วยนะครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
โอเค
เขามีเพลงประกอบอของเพลงของหนังเรียกว่าหลานม่าแล้วเพลงมีแค่เปียโนตัวเดียวโตเล่นให้ได้ไหมครับโตถามว่าได้ครับเอาวันไหนครับ
หลังมา ค่ะ
อ๋ออีกสามวันบิวกิ้นจะอัดร้องแล้วครับผมว่าได้เลยครับงั้นส่งมาเดี๋ยวอัดจากอัดที่บ้านแล้วเดี๋ยวส่งกลับไปให้ครับ
ก็คือแล้วในแง่ที่น้องบิวกิ้นเป็นคนถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาค่ะคุณโตเองเนี่ยให้กี่คะแนนคะในแง่ของแบบเสียงร้องแล้วก็การถ่ายทอดความรู้สึกของเพลงนี้
โอ้โหมันถามผมวันนี้อย่างนี้ด้วยเหรอครับมันต้อง
สคริปต์ให้ถามอย่างนี้เลยนะคะ
เขาคือเขาคือบิวกิ้นนะครับดีเราได้ร่วมงานกันหลายครั้งครับแล้วก็แล้วก็ดีอยู่แล้วครับก็แล้วก็ขอบคุณต้องขอบคุณอ่าขอบคุณบิวกิ้นขอบคุณทีมงานด้วยที่ที่ชวนผมมาสนุกในเรื่องนี้ครับชื่นชอบอย่างที่บอกชื่นชอบ
ค่ะ
vibe ที่พูดถึงความอบอุ่นของครอบครัวแล้วก็คุณค่าของเวลาที่เราใช้ด้วยกันก็ดีใจที่ได้มีมีส่วนร่วมในในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ